สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ในวิกฤตการณ์ที่เราต้องอยู่บ้านกันนะจ๊ะ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรเนาะโอเคไหมมาอัปเดตกันในความรักของธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมค่ะ นะคะ ขอบคุณ FC ที่ส่งผลไม้มาให้นะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ถักผ้าพันคอมาให้อาจารย์ได้ใช้ ขอบคุณจริง ๆ มูลค่าของไม่เท่ากับจิตใจที่ดีงามของพวกคุณนะคะ แต่อาจารย์ขอบคุณด้วยใจจริง ๆนะคะ บางคนมาบอกว่าหนูไม่มีอะไรให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอให้กดไลค์กดแชร์มาติดตามกันแล้วมีคอมเมนต์ที่ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันละกัน แค่นั้นก็ชื่นใจแล้วค่ะบอกตรงๆเลย อาจารย์โชคดีที่มาเจอพวกคุณทุกๆคน โอเค มาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณใน 16 ถึง 30 เมษายนนี้จ้ะ เมถุนตุลกุมความรักคุณจะเป็นเช่นไรรมจ๋า มาสวัสดี FC สวัสดีชาวส่อง สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะจ๊ะดูให้เป็นบันเทิงดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรจะดูในสภาพเศรษฐภาวะวิกฤตแบบนี้เราอยู่บ้านแล้วก็รักษาตัวเราเองอย่าออกไปไหนมันอันตรายนะจ๊ะโอเคไหมมาไพ่ใบแรกของคุณ วางแผนอะไรไว้จ๊ะวางแผนอะไรไว้ ความรักของคุณเป็นยังไง Chariot คุณคุยกับต่างชาติหรือเปล่า มันยังเจ็บอยู่เหรอ มีสามถ้วยขึ้นมาอีกแล้ว กลางตัวกลางใจ แต่คุณเป็นคนมีอีโก้นะจัดการกับมันได้อยู่แล้วล่ะ The Sun มีความสุขดีนี่นา โอเค มันเจ็บจี๊ดๆนะ มันเจ็บจี๊ดๆ <laughs> โอเคค่ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเนี่ย คนที่คุณรักคุณรุ่มหลงคุณไปแอบชอบเขาเนี่ยเขารู้สึกยังไง ความสัมพันธ์เขาส่งข้อความหาคุณเหรอ หรือเปล่าหรือคุณส่งข้อความหาเขาคะเขารอข้อความจากคุณอยู่เหรอ Wheel of Fortune จักรวาลจักรวาลจะเหวี่ยงมาเหรอ มีความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เหรอคะ อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปโอเคแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Fool คุณเป็นคนรันราปาร์ตี้หรือคนคนนั้นของคุณเป็นคนเจ้าชู้กันแน่ ว้าว4ไม้เท้า แต่ก็ยังเจอ10ไม้เท้าอยู่ค่ะ โอเคค่ะ มาเรามาดูกันสิ บอกแล้วนะคะ ดูให้เป็นบันเทิงก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตคุณทั้งนั้นเป็นดวง general reading ค่ะ เป็นดวงทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ไพ่ใบแรกของคุณไพ่ของ3พลังงานหลักเป็น3เหรียญการวางแผน คุณวางแผนอะไรไว้ปะจ๊ะ การวางแผนอะไร คุณวางแผนอะไรกับชีวิต บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการวางแผนการใช้ชีวิตก็ได้ <laughs> ไปซื้อกับข้าวกับปลามาเก็บไว้ <laughs> นั่นก็คือการวางแผนเหมือนกันนะคะนั่นคือการวางแผน การวางแผนสำหรับชีวิตหรือการพูดคุย ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏหมายถึงการทำงานที่เป็นทีมค่ะหรือมีโอกาสมีคนหยิบยื่นโอกาสอะไรมาให้คุณหรือเปล่าเขาอาจจะมองเห็นถึงความสามารถของคุณนะคะ เขาก็เลยหยิบยื่นโอกาสที่สำคัญสำคัญมาให้คุณนะคะ ถ้าหมายถึงการเงินก็อาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเงินงานที่1งานที่2งานที่3ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะคุณยังอยากพูดคุยกับใครบางคนในความรักอาจจะอยากพูดคุยกับใครบางคนเป็นการพูดคุยเป็นการสื่อสารคุณอาจจะสื่อสารไปหรือเขาสื่อสารกลับมามีใครทักคุณหรือเปล่าจ๊ะลมจ๋า <laughs> ดูดีเจ้าให้ดูดีดูดีโอเค ไพ่5ใบของคุณได้ Chariot ค่ะ3ดาบ3ถ้วยปัด ทั้งถ้วยทั้งดาบมาพร้อมกันเลย9ถ้วยค่ะแล้วก็ The Sun ที่ผ่านมาความรักของคุณอาจจะค่อนข้างยากลำบากคุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมหรือความรักคุณรักที่คุณอยู่ เป็นรักทางไกลต่างอำเภอต่างจังหวัดอาจจะเป็นคนอยู่กรุงเทพเป็นคนอยู่สุไหโกลกคนอยู่กรุงเทพเชียงรายกรุงเทพเชียงใหม่อย่างงี้ก็ได้ต่างอำเภอก็ได้นะจ๊ะต่างอำเภอก็ได้ ประมาณนั้นค่ะเป็นความรักที่ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกับว่าที่ผ่านมาแล้วแต่คุณก็มุ่งหน้าที่จะ move on ออกไปข้างหน้าแล้วค่ะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังตกค้างในใจอาจารย์ยังมองเห็นการตกค้างในใจคุณอาจจะเบรกกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วหรือนิ่งๆกันไปเฉยๆบางคนแค่นิ่งๆกันเฉยๆอาจจะมีลักษณะของ3ดาบกับ3ถ้วยเข้ามาเพราะคุณมองว่าความรักครั้งนี้มันมีอยู่ไม่จริงค่ะ3ดาบลักษณะของความเจ็บเพราะเขามี3ถ้วยคุณอาจจะมีคนของคุณแล้วหรือเขาเองอาจจะมีคนของเขาแล้วคุณเลยไม่อยากเข้าไปอยู่ในความรักที่เป็นรักที่ต้องเลือกรักอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้คนคนนี้ที่คุณไปชอบอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยม หรือมหาลัยหรือเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่ายังมีความรู้สึกลึกๆในใจนิดๆคิดถึงเล็กๆยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ตัดขาดตัดตายขายขาดอะไรประมาณนั้นนะคะยังรู้สึกเจ็บจี๊ดๆในใจอยู่แต่คุณก็มองดูคุณ move on แล้วล่ะมองดูแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ใจลึกๆยังคิดถึงอยู่ยังอะไรอาวรณ์อยู่ยัง เขาเรียกว่ายังยึดติดกับสิ่งตรงนั้นอยู่นะคะแต่เก้าถ้วยมาบอกว่าคุณนะมีคนคุยเยอะแยะเลยคนสนใจมากมายและคุณก็เป็นคนที่เป็นคนดื้อๆนะเป็นคนมีอีโก้ด้วยเป็นคนดื้อเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็มีความเย่อหยิ่งในตัวเองมันอย่างมากเพราะฉะนั้นคุณไปโฟกัสกับงานกับเงินชีวิตตอนนี้ดีๆอ่ะ บางคนชีวิต The Sun เลยนะบอกแล้วนะคะอาจจะตรงกับบางคนไม่ตรงกับบางคน The Sun คือความสำเร็จความสุขหรือคนที่คุณคุยเขาอาจจะมีคนรู้จักเยอะคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือคุณเองเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็เป็นไปได้เช่นกันขอดูซิ The Sun คุณเป็นคนใจร้อนนะจ๊ะใจร้อนมากๆเลยประมาณยอมหักไม่ยอมงอในศูนย์กลางจักรวาลความคิดของคุณถูกอย่างเดียว เป็นลมอ่ะ Knight of Swords มุ่งมั่นมุ่งหน้าที่จะไปในวันข้างหน้าแล้วจ้า แต่ก็ยังถือเขาไว้ในมือนะคิงแต่คุณไม่ทำอะไรหรอกถึงถือใครไว้ในมือก็แล้วแต่คุณจะไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้นั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์นั่งถือเขาไว้รักไหมรักชอบไม่ชอบแต่ให้คุณทำอะไรไหมก็ไม่ นิ่งๆและนิ่งๆคุณนิ่งเป็นเย็นได้แล้วค่ะคุณเริ่มนิ่งที่เป็นเย็นได้มากขึ้นไม่ดราม่าโอ้คนรักเก่าคุณจะกลับมาหรอคะหรือคุณได้รับการทักทายจากใครบางคนหรือเปล่าคนที่เลิกไปแล้วคนที่จากไปแล้วหรือคนที่เงียบหายกันไปมีการทักทายกลับมาหรือคุณมีคนนำความรักมาให้จ๊ะมีคนมาแอบชอบคุณป่ะลองมองซ้ายมองขวาดูสิคะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนคุณแอบชอบคุณอยู่แต่ก็ไม่กล้าเปิดเผยความในใจของคุณมีการสื่อสารที่บางสิ่งบางอย่างส่งกลับมานะคะ คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณ <laughs> รักของอาจารย์ยาวใช่ป่ะ บอกแล้วรักของอาจารย์ยาวยาว คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณค่ะขึ้น Nine of Wands แล้วก็8ไม้เท้า2ไม้เท้า The Wheel of Fortune แล้วก็ Temperance อาจารย์มองว่าคนคนนี้ก็ใจร้อนไม่เบาเหมือนกันนะ ค่อนข้างจะใจร้อนเชียร์ Nine of Wands คืออะไรความสัมพันธ์ที่มาแล้วก็ไปเร็วๆเขาเป็นคนใจร้อนมากๆนะเขาบอกว่าในความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนเหรอคุณทำอะไรเขาทำไมเขาต้องอดทนล่ะหรือคุณเองมันฝ่ายอดทนก็เป็นได้ คุณอาจจะคุยกับราศี Chariot ราศีกรกฎราศีสิงห์ราศี ธนูเอ้ยเดี๋ยวขออภัย สิงห์ธนูธนู พฤศจิกกรกฎมีนพฤศจิกค่ะแล้วก็ใครอีกคะ ใครอีกล่มเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูหรือคุยกับใครก็ได้อยากจะคุยกับใครก็คุยเลยจ้ะคุยแล้วมีความสุข เขาบอกเขาว่าทักคุณมาไหมหรือคุณทักเขาไปไหมคะมีคนทักกลับมาแบบด่วนไม่ทันตั้งตัวเลยเขารออะไรบางอย่างอยู่ค่ะการเฝ้ารอเขายังถือคุณไว้ในมือนะคะเขารอคุณเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะใจร้อนเหมือนกันเวลาโมโหก็เอาเรื่องนะคนคนนี้บางครั้งนะ เขานิ่งเฉยกับความสัมพันธ์แล้วค่ะเขาเฉยๆเขารู้สึกเบื่อหน่ายการเฝ้ารอแล้วไม่ได้อะไรรอแล้วได้อะไรในความสัมพันธ์นี้เป็นรู้สึกว่าตอนนี้เขาเซ็งเป็ดกับอารมณ์เขามากรู้สึกนั่งเบื่อหน่ายนั่งไม่รับไม่รู้มีคนมาหยิบยื่นความรักให้เขานะมีคนมาคุยกับเขาด้วยแต่เขาไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีด้วยขอดื่มน้ำทีค่ะขอโทษด้วย พูดเยอะๆแล้วถ้าไม่ดื่มน้ำแล้วมันจะพูดไม่จบค่ะ Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าเขากับคุณยังหมุนเวียนยังหมุนเปลี่ยนเวียนมาให้บรรจบคบกันได้มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้ค่ะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนล่ะ ทางไหนทางที่เขาเลือกไม่ได้เหรออะไรที่เขาเลือกไม่ได้คะสองดาบคือการเลือกตัดสินใจไม่ได้จะเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้หรือจะยังอยู่ตรงนี้ดีขออีกหนึ่งใบสิ เขาบอกว่าคุณเป็นคนมีอีโก้ค่อนข้างแรงคุณบล็อกเขาไหมบล็อกใจบล็อกความสัมพันธ์บล็อกกับความรู้สึกเขาบอกว่าคุณเป็นคนอีโก้แรงๆอ่ะเป็นคนอยู่คนเดียวได้ถ้าไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้เขาเป็นคนค่อนข้างจะเป็นคนที่ใช้สติใช้สมองมากกว่าใช้ใจค่ะนะคะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Fool 6 เหรียญ4ไม้เท้า10ไม้เท้าแล้วก็8เหรียญ The Fool คุณอาจจะคุยกับคนเจ้าชู้เป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆอย่างลันลาลันลาปาร์ตี้ไปเรื่อยแต่ครั้นี้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะไพ่สลับกันได้ไพ่อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาเพราะไพ่มีกัน2คนนะจ๊ะ เขาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้หรือคุณเองไม่ได้รับความยุติธรรมกับความสัมพันธ์คนคนนี้เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะให้ความช่วยเหลือคุณหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มีจิตใจดีอ่อนโยนมีความเมตตาให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้ดี แต่เวลาตัวเองทึ่งขึงคันตาจนหรือตัวเองอยากได้ความช่วยเหลือหรือคำปรึกษาจากใครไม่มีใครให้คำปรึกษาได้เลยสี่ไม้เท้ามาบอกว่าคุณมีความสุขมากขึ้นกับการงานกับการเงิน แต่คุณยัง ใครเป็นคนแบก10ไม้เท้าอยู่คะ10ไม้เท้าภาระที่หนักอึ้งอยู่บนไหล่ไม่สามารถวางลงไปได้ The Moon มันปล่อยลงไปไม่ได้จากใจอ่ะมันยังไม่หลุดจากใจอ่ะยังมีความรู้สึกห่วงหาอาทรกังวลมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยกับความสัมพันธ์นี้มันเป็นความรู้สึกเล็กๆที่ยังอยู่ในใจทั้งคนทั้งคู่เลยนะ มันเป็นความรู้สึกเล็กๆขออีกใบดิ มีคนเดินจากไปไหมกับความสัมพันธ์นี้มีคนเดินจากไปไหมคะเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะคนที่คุณรักคนที่คุณอะไรอาวรณ์คนที่คุณห่วงหาอาทรและคนที่คุณยังมีใจ เขาอยากจะมีความ เขาอยากจะมีคุณไว้ในชีวิตค่ะแต่เขาเลือกไม่ได้ว่าเขาจะ ทำอะไรดีกับความสัมพันธ์นี้ เขาบอกว่าเขาอยากมีคุณนะแต่บางสิ่งบางอย่างเขาทำไม่ได้เขากักความรู้สึกความในใจเขาอยากได้โอกาสจากคุณอะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งคุณจะให้โอกาสเขาไหมถ้าเขาขอโอกาส ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ถ้าเขามาก็ไม่เอาอาจารย์หนูไม่เอาก็ไม่ต้องไปเอาเขามาแล้วก็ไม่ต้องไปเอาจ้ะ ถ้าเขาขอโอกาสเราก็ไม่ให้ <coughs> เป็นการขอโอกาส ถ้าคุณให้เขาก็เอาก็อาจจะมาการพูดคุยกันพัฒนาความสัมพันธ์ได้เล็กน้อยแต่ไม่ได้ทั้งหมดหรอกค่ะคุณอยากได้เขาไม่พูดความในใจของเขาให้คุณรู้นะเขาก็ชอบคุณนะถามว่าชอบไหมเขายังอยากมีคุณอยู่ในใจอ่ะขออีกใบดิ เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างยากลำบากแต่เขาก็ทิ้งลงไปไม่ได้คนคนนี้อาจจะเจอความรักมาเยอะโดนมาเยอะเจ็บมาแยะเพราะฉะนั้นเขาจะก้าวย่างไปเขาไม่ทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจให้กับคุณหรอกค่ะเขากลัวความผิดหวังเขาอาจจะแก่กว่าคุณก็ได้คุณอาจจะเป็นเด็กกว่าเขาไพ่สลับกันได้เช่นกันขออีกหนึ่งใบดิคะขออีกหนึ่งใบ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรเขานิ่งเฉยอยู่ในที่ของเขาแล้วก็กำคุณไว้ในมือเขาอยากได้ความสัมพันธ์ระยะยาวๆอยากไปอยากคุยอยากอะไรเป็นคนที่คุยกันไประยะยาวๆแต่ไม่ต้องรีบเขาเป็นคนใจเย็นเย็นเย็นเป็นหินเย็นเป็นสักกระเบือเลยค่ะ <laughs> นั่งถือคุณไว้แต่เขาจะไม่ take action นะเขาจะไม่ทำอะไรเขาถือคุณไว้ให้มันถือไปให้มันถือไปให้มันถือไปแบบนั้นแหละค่ะโอเคคุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะคุณคิดยังไง คุณกลัวเขาทำอะไรลับหลังคุณค่ะคุณไม่เชื่อใจในตัวเขาแต่คุณปรับตัวกับความเป็นอยู่ความรู้สึกของคุณได้คุณนิ่งเฉยกับความสัมพันธ์ค่ะ The Death คือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับอะไรจ๊ะคุณคิดถึงเขานะเขาอาจจะกลับมาค่ะอาจารย์มองเห็นการกลับมาการพูดคุยการสื่อสารบางอย่างคนบางคนยังไม่เกิดจะเกิดไพ่อยู่ใน3เดือน6เดือนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ดูว่าตอนนี้เขายังไม่ทักเขาอาจจะไปทักในเดือนที่8เดือนที่9ก็เป็นไปได้นะจ๊ะคุณคิดถึงเขาแล้วเขาก็คิดถึงคุณอยากมีอาจารย์มองว่าถ้าได้คุยกันมันก็จะมีความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมากลับมารักกันเหมือนเดิมกลับมาดีกันเหมือนเดิมแต่เป็นความรู้สึกที่ดีขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางโอเคไหม คนที่เบรกกันไปคนที่เลิกกันไปคนที่นิ่งกันไปคนที่เฉยๆกันไป เขาจะกลับมาไหมคะ บางคนยังไม่เลิกกันหรอกบางคนนิ่งเฉยกันไปในความสัมพันธ์นี้เขาจะกลับมาไหมคะ ลมจ๋า เขาจะกลับมาไหมจ๊ะในความสัมพันธ์นี้จะกลับมาไหม ดินมาธาตุดินมาค่อนข้างจะเยอะธาตุดินเขานิ่งเฉยเขาเบื่อหน่ายกับความรู้สึกที่เขาเป็นอยู่หรือคุณเองเบื่อหน่ายเซ็งเซ็งเป็ดกับสิ่งรอบด้านความรู้สึกที่ต้องอดทนค่ะความรู้สึก strength ต้องอดทนต้องพยายามยากลำบากเขาบอกว่าเขามีความกลุ้มใจกับคุณมากเลยนะคุณไปทำอะไรเขาเนี่ยเขาอยากพูดคุยค่ะจะมีการพูดคุยเกิดขึ้นหรือเปล่าขอดูอีกสักใบเองดิ มันทำไมยากลำบากขนาดนี้ล่ะคะ มีความรู้สึกว่าเขายังอยากพูดคุยมีการวางแผนของใครบางคน มีอาจจะมีแบบแผนมีคนจะทักมาแบบด่วนไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะหรือคุณอาจจะทักไปก็เป็นไปได้คุณอาจจะอดใจไม่ไหวอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องคุยกันอาจจะเป็นงานที่ต้องประสานกันอาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานก็เป็นไปได้คือต้องคุยกันที่เรื่องงานปรึกษาหารืออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยโอเค จะกลับมาไหมล่ะเขาทักมาแน่ๆถ้าใครยังไม่ทักเขาทักมาแน่ๆอีหนูจะอุ้ยตกขอโทษทีค่ะ เขาจะทักคุณกลับมาน่ะนะหรือไม่คุณก็จะทักเขากลับไปกลับมาแล้วจะดีไหมคะในความสัมพันธ์นี้กลับมาแล้วจะดีไหมสามดาบมันก็ไม่ดีหรอกค่ะเขามีคนข้างกายหรือคุณมีนะจ๊ะ แต่เขาถือกันไว้ในมือคุณต่างคนต่างถือกันไว้ในมือ The High Priestess คุณเป็นความรักเหรอ ความรักครั้งนี้มันเป็นความลับเหรอจ๊ะเป็นความสัมพันธ์ที่บอกใครไม่ได้เป็นรักลับๆมันยากลำบากไม่มีการตัดสินใจกลับมาแล้วจะดีไหมก็เหมือนเดิมแหละหนังสือเล่มเดิม คุณเอาอย่างงี้ตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดแต่อาจารย์มองเห็นแค่ว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่อาจจะมาทักมาทายกันแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกแค่อาจจะคุยกันบ้าง จากการที่เงียบๆกันไปอาจจะคุยกันมีคนต่างคนต่างรอนะคุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎมันยากลำบากอาจารย์มองเห็นว่าใครไม่รู้ละมีไม่คุณก็เขามีคนข้างกายหรืออาจจะต่างคนต่างมีก็ได้นะจ๊ะคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมจ๊ะโรมจ๋า คุณบอกว่าความรู้สึกที่ต้องแบกภาระเยอะหรอคะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบ้าน เยอะเหรอจ๊ะคุณใช้สมองมากกว่าใช้ใจคุณอาจจะปิดกั้นอาจจะบล็อกเข้าไปก็ได้นะคุณอาจจะบล็อกเขาคุณเดินจากเขามาเหรอจ๊ะคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมเหรอ ตอนนี้นะหน้าเงินมากลม <laughs> ชีวิตคุณโฟกัสกับงานกับเงินน่ะ ฉันอยากได้งานคุณเป็นคนใจบุญนะฉันอยากได้งานฉันอยากได้เงินโฟกัสกับงานกับเงินถ้ารักมันไม่ดีฉันก็ตัดทิ้งไปแต่ความรู้สึกของฉันยังยึดติดอยู่บ้างเป็นบางอย่างเป็นบางครั้งความรู้สึกที่ไม่ดีความรู้สึกที่หนักอึ้งแต่ฉันก็พยายามตัดมีคนบล็อกกันด้วยในนี้อาจจะมีการสืบมีการส่องคุณไปส่องเขาอยู่หรือเปล่าจ๊ะอยากรู้ว่าเขาไปไหนทำอะไรที่ไหนยังไงไปส่องก็เลยส่องทำไมส่องไปก็เจ็บ ส่องไปเจ็บไปอ่ะอย่าไปส่องถ้าอยากจะเลิกกับใครบางคนก็อย่าไปส่องเขาค่ะการส่องเขาก็ทำให้เราเจ็บใจยิ่งกว่าเก่าอีกถ้าเห็นเขาไปไหนทำอะไรมันก็ยังยิ่งเจ็บไปมากกว่าเดิมนะจ๊ะการไม่ส่องการไม่เสิร์ฟเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนที่จะตัดใจให้ได้คุณมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินคุณเดินจากเขามาเหรอคุณเทเขาเหรอจ๊ะเทเขาเลยใช่ป่ะแต่การเทเขาไปใจคุณก็เจ็บไม่ใช่ว่าไม่เจ็บหรอก เทเข้าไปก็เจ็บแต่ถามว่ายังตัดเขาได้ไหมก็ยัง เขาฝากบอกคุณ5ใบเขาบอกคุณใจร้อนหรือเขาเองก็ใจร้อนเช่นกันยอมหักไม่ยอมงอเขากักความสัมพันธ์นี้ไว้ค่ะเขาอยากมีคุณอยู่ความรู้สึกของเขามันตีกันในด้านของจิตใจว่าจะกลับมาไหมกลับจะเดินหน้าไปต่อหรือจะพอแค่นี้เขาคิดถึงคุณน่ะ ว้าวเขาอยากกลับมาค่ะเขาอยากกลับมาสานสัมพันธ์นี้ต่อกับคุณค่ะ ในใจของเขายังมีคุณอยู่ค่ะรักครั้งนี้อาจเป็นรักต่างวัยของนายชลาแต่เขาอาจจะเน่งทำอะไรไม่ได้เขาชอบคุณรักคุณแต่เขาก็ไม่ได้คุณหรอกเพราะว่าเขาน่าจะมีคนของเขาแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปเขาก็ไม่ทำอะไรเขาก็มองคุณเสียใจไหมเขาเสียใจนะที่คุณจะไปและเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะมีคนอื่นด้วยแหละนอกจากเขาแล้วเขาระแวงเขาระแวงเขาระแวงคุณเขาขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กประมาณนั้น คุณล่ะฝากบอกเขา5ใบสิจ้ารมจ๋าคุณบอกว่าวิวอ้าวจักรวาลจักรวาลมาอีกแล้ว Two of Cups ว้าว มันมี love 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 อ่ะ ดีจุงเบ แต่บางคนบอกว่าความรู้สึก love love มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ป่ะเพราะเขานิ่งเฉยกับคุณหรือคุณก็นิ่งใส่เขาคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่ทักกันทุกวันคุยกันทุกวันทักฉันบ้างคุยกับฉันบ้างสิไม่ใช่อยู่ๆก็หายไปคุณบอกว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นคุณไม่เอาค่ะคุณจะกลับมารักตัวเองฉันอยู่ได้แบบสดๆสวยๆรวยๆเท่ๆเงินเงินเงินตอนนี้ลมจ๋าหัวสมองคุณนี่มีแต่เงินกับเงินป้าจ๋า <laughs> งกนะเราอ่ะ <laughs> จริงๆขอให้แนะนำ5ใบสิกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับรักที่เป็นตัวเลือกกับความรักก็ไม่ปลอดภัยเหมือนเดิมแต่ก็แค่ถือเขาไว้ในมือก็จะไม่ทำอะไรหรอกแต่ก็ถือเขาไว้ก็เกิดความเสียใจในบางสิ่งบางอย่าง ไพ่แนะนำว่า ถ้าอะไรที่มันต้องทำให้คุณต้องเสียใจทำให้คุณต้องกังวลทำให้คุณต้องเจ็บช้ำและคุณจะเก็บมันไว้ทำไมคะก็ไม่ต้องไปเสียใจอดีตแก้ไขไม่ได้แล้วความเสียใจที่ผ่านพ้นไปแล้วตัวเลือกก็ไม่ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเขามีคนของเขาคุณก็รู้คุณมีคนของคุณหรือเปล่า อาจจะต่างคนต่างมีต่างคนต่างรู้ในความสัมพันธ์ว่าไปไม่ได้ไกลรักกันชอบกันไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่พอ <laughs> เฮ้ยไรวะจาน ก็ ไพ่บอกว่ารักครั้งนั้นก็เก็บไว้ในใจค่ะ สิ่งที่ทำได้คือเก็บมันไว้ในใจเก็บมันไว้ในใจเก็บความเจ็บปวด เจ็บแต่เก็บอาการเก็บความเจ็บปวดไว้เก็บความรักของคุณไว้จะได้ทำอะไรที่มันถูกต้องตามศีลธรรมของธรรมถูกต้องและก็ทำให้คุณไม่เจ็บไปมากกว่านี้การที่คุณยึดอยู่กับความรักหรือหลงในแค่โปรไฟล์หลงในรูปร่างหน้าตาหลงในสิ่งที่คุณเห็นรูปมันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงเพราะฉะนั้นอย่าไปรุ่มหลงกับสิ่งเหล่านั้นเลย move on เถอะหรือกลับมารักตัวเองให้มากค่ะการรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญและอยู่นิ่งๆในที่ของคุณจะเป็นความรู้สึกที่ปลอดภัยกว่าและคุณจะไปได้ในความสัมพันธ์คุณจะมีความสุขมากขึ้นกับความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ The Emperor คุณเก่ง คุณเป็นคนเก่งไม่ว่าจะงานไม่ว่าจะเงินไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถ control คุณสามารถไปได้โดยทุกๆอย่าง The Emperor เป็นคนที่เก่งมากคุณอาจจะมีลูกน้องบริวารเยอะแยะคนที่คุณชอบอาจจะเป็น Emperor คนนี้ก็ได้คนที่เป็นคนแก่พูดเบาๆก็เจ็บคนที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมคนที่เป็นพ่อม่ายเมียเผลอม่ายมีเมียม่ายประมาณนั้นอะ อาจจะเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้คนคนนี้เขา control ความสัมพันธ์ของคุณแต่คุณก็ไม่แย่คุณก็ไม่เบาหรอกคุณไม่ให้เขา control หรอกค่ะ คุณมีดีกว่านั้น คุณมีดีกว่านั้นคุณมีค่ามากกว่านั้นเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ยคุณสบายสบายอาจารย์มองเห็นนะคุณตัดได้เยอะแล้วมันยังมีใจที่ยังลึกๆที่มันยังผูกพันอยู่แค่นั้นเองคุณไปได้ในความสัมพันธ์นี้จ้ะคุณอยู่ได้ในความสัมพันธ์นี้เจ็บน้อยลงแต่มันยังเจ็บเล็กๆยังมีความรู้สึกคนเรา มันจะทำได้ในบางขณะบางขณะมันทำไม่ได้ไม่เป็นไรอยู่ได้ให้มีความสุขอยู่ได้ให้เราไม่ทุกข์แล้วเราเดินก้าวไปข้างหน้าไปโฟกัสสิ่งอื่นคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะจ๊ะรมจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้ารักพวกคุณทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ เรารักตัวเองเราก็ อยู่บ้านเพราะว่าเราจะได้ไม่ติดเชื้อเอาไปติดคนที่เรารักคนที่เรารักคนรอบข้างเราคนที่สำคัญที่สุดของเรารักเขาห่วงใยเขาเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะจ๊ะที่รักจ๋าสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ